วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2527 มีพื้นที่ 5 ไร่ 3 งาน ตั้งอยู่บริเวณถนนนิกรบำรุง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์
คณะผู้บริหารสถานศึกษา นายธนกร วริยานนท์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์ นางรัตดาเจนจิต รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางจิราพรผู้สีม่วง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และรองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ
โดยจัดการเรียนการสอน 3 ระบบคือ ระบบปกติ ระบบทวิภาคี และระบบทวิศึกษาใน 5 หลักสูตร คือ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ระบบปกติ และระบบทวิศึกษา โดยจัดการเรียนการสอนร่วมกับสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้แก่ ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ประกอบด้วย สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ประกอบด้วย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ สาขาวิชาการบัญชี ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ประกอบด้วย สาขาวิชาการโรงแรม หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ระบบทวิภาคี จัดการเรียนการสอนร่วมกับสถานประกอบการได้แก่ ประเภทวิชาอุตสาหกรรมประกอบด้วย สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขาวิชาไฟฟ้า ประเภทวิชาบริหารธุรกิจประกอบด้วย สาขาการบัญชี สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิตอล ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ประกอบด้วย สาขาวิชาการโรงแรม หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ได้แก่ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สาขาวิชาเสริมสวย สาขาวิชาคหกรรมธุรกิจ สาขาวิชาศิลปกรรมดนตรีสากล สาขาวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาอุตสาหกรรม หลักสูตรแกนมัธยมศึกษา ได้แก่ ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ประเภทวิชาคหกรรม วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์จัดการศึกษาตามปรัชญาที่ว่า อาชีพสู่ประชา พัฒนาสังคม อบรมคุณธรรม ซึ่งมีจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของสถานศึกษาคือ แหล่งเรียนรู้วิชาชีพ พัฒนาทักษะ และสร้างผู้ประกอบการอย่างมืออาชีพ ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบูรณ์ มุ่งผลิตกำลังคนอาชีวศึกษาให้มีคุณธรรม มีความเป็นเลิศด้านวิชาการและวิชาชีพ ตามมาตรฐานสากลอย่างมีคุณภาพ สู่ประเทศไทย 4.0 โดยจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่พัฒนาให้นักเรียนนักศึกษาเป็นคนดี เรียนรู้อย่างมีความสุข รักประชาธิปไตย รวมถึงการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน การปฏิบัติงาน ด้วยความมุ่งมั่นต่อการพัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพ มีคุณธรรม ทันต่อความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีสมรรถนะวิชาชีพ จรรยาบรรณวิชาชีพ และจิตนิสัยที่เหมาะสม สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ประกอบอาชีพอิสระ และตรงกับความต้องการของหน่วยงาน สถานประกอบการ พัฒนาสถานศึกษาให้ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน และท้องถิ่น ทำให้การปฏิบัติงานด้านต่างๆของวิทยาลัย ปรากฏเป็นที่ประจักษ์จนได้รับรางวัลมากมายทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับประเทศ สมดังอัตลักษณ์ที่ว่า ผู้สำเร็จการศึกษามีทักษะอาชีพ และมีคุณธรรม